สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีทำกระเป๋านาฬิกานะครับ หรือว่ากระเป๋าไฟแช็กนั่นเองนะครับ กระเป๋าไฟแช็กกระเป๋านาฬิกากระเป๋าเดียวกันนะครับ ขนาดก็ประมาณสักสาม สามนิ้วนะครับ มาตรฐาน เวลาตัดอะไรเราก็ตัดผ้าอย่างนี้เลยครับ ประมาณสัก สี่นิ้วครับ แล้วก็ วัดขนาดของปากกระเป๋าว่า จะเอากว้างเท่าไหร่นะครับ จะเล็กหรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แล้วก็กระพับมา วัดวัดความลึกนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พับ ตรงริมนี้นิดนึงนะครับ เรามาดูวิธีเจาะ ตอนแรกเราก็เย็บจีบก่อนนะครับ กระเป๋าไฟแช็กนี้ส่วนมาก โดยมาตรฐานจะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ครับแล้วก็พับอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็วัดขนาดว่าเอาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาวาง ตรงชิ้นหน้าด้านขวาครับ ให้ต่ำมาจากริมผ้าเนี่ยขนาดเดียวกับที่เราจะต่อขอบนะครับ ก็ประมาณครึ่งนิ้วนะครับ เย็บติดไปเลย แล้วเราก็ขีบนะครับ ขีบลงมาให้ อยู่ในระดับที่เราเย็บเมื่อกี้นะครับ นี่ครับสองด้านนะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็พับพับริมลงมาอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นริมกระเป๋าไฟแช็กนะครับ ส่วนริมนี้เราจะเย็บริมก็ได้หรือไม่เย็บริมก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ผมจะเย็บริมนะครับ ก็หนึ่งตีนผีครับ ความใหญ่ของริมนะครับ แล้วก็พับ ขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วเราก็มายึดสองฝั่งนะครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับกระเป๋าไฟแช็ก หรือว่ากระเป๋านาฬิกานะครับ แล้วเราก็มาเย็บให้มันเป็นถุงกระเป๋านะครับ เย็บรอบเลยครับ เสร็จแล้วครับกระเป๋าไฟแช็กหรือว่ากระเป๋านาฬิกานะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆหรือว่ากระเป๋าใต้ขอบนั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับสวัสดีครับ